อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านอิบนูตัยมียะห์ท่านก็ได้พูดถึงนั่นก็คือท่านได้กล่าวว่าการละหมาดในโบสถ์คริสต์เนี่ยบางครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสถานที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ที่มีการเคารพอิบาดะห์ของคนต่างศาสนิกอย่างเช่นโบสถ์คริสต์ ในอดีตก็มีการแปลงสภาพกลายเป็นมัสยิดก็มีพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในการฟื้นฟูสิ่งที่มันขัดต่อหลักการศาสนา แล้วก็ทำให้เป็นสถานที่ ที่จะละหมาดของคนมุสลิมีน ดังที่มีหลักฐานต่างๆยกตัวอย่างเช่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งให้เรานั้นยึดสถานที่ที่เป็นมัสยิด ไม่ว่าสถานที่ใดก็แล้วแต่ที่เป็นสถานที่ของบรรดาคนต่างศาสนิกในอดีต ยกตัวอย่างเช่นพี่น้องผู้ที่มีหมาในประวัติศาสตร์ในอดีตเนี่ย มันก็จะมีสถานที่ของเผ่าที่ชื่อว่าซากีฟของคนอะห์ลุตตออิฟ คนที่อาศัยอยู่ในเมืองตออิฟพี่น้องผู้ที่มีหมานพวกเขาก็จะมีโบสถ์ ในการรวมตัวในการอิบาดะห์ในการเคารพต่อลาตเซ่นไหว้ต่อลาตนั่นก็คือพระเจ้าที่พวกเขากราบไหว้เป็นเหมือนกับศาลพระภูมิเป็นอาคารใหญ่ๆ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงในประเด็นเหล่านี้นั่นก็คืออัฟารอไอตุมุลลาตะวัลอุซซา พวกท่านไม่ได้เห็นหรอกหรือการเคารพอิบาดะห์ของพวกท่านเนี่ยที่พวกท่านเคารพอิบาดะห์ต่อพระเจ้าองค์หนึ่งที่เป็นคนดีนั่นก็คือลาต แล้วก็อุซซานั่นก็คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในซูเราะตุนนัจมุโองค์การที่สิบเก้าหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พิชิตเมืองมักกะฮ์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีสั่งให้ทำลายรูปเจวิตต่างๆที่อยู่รายรอบมักกะฮ์ แล้วก็สถานที่ต่างๆที่เป็นการเคารพอิบาดะห์อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็แปรสภาพ เหมือนกับกะบะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแปรสภาพจากรูปเจวิตมากกว่าสามร้อยกว่าองค์ จนทำเป็นสถานที่ที่มีการกราบไหว้ต่ออัลลอฮ์มีการละหมาดกันเกิดขึ้นจนกระทั่งถึงปัจจุบัน และท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ยึดบางสถานที่ที่มีการเคารพต่อลาต แปรสภาพ ให้มุสลิมเนี่ยเคารพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียว อยู่ในหนังสืออันจาวาบุสซอฮีเล่มที่สองหน้าที่สองร้อยสิบเจ็ด ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอินชาอัลลอฮ์เราก็จะนำเสนอหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านซาบิตบิดดฮากรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เราก็จะมาพูดถึงชายคนหนึ่งที่ต้องการที่จะเชือดสัตว์พีด้วยกับอูฐตัวหนึ่ง ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าบูวานะอยู่ตอนใต้ของเมืองมักกะฮ์